สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกคนมื้อนี้อากาศร้อนนะคะนางอิมก็จะกินน้ำมะพร้าวค่ะน้ำมะพร้าวแก้ร้อนนะคะมีทั้งหมดอยู่3หน่วยหน่วยที่4ก็คือนี่ค่ะช็อตเด็ดมะพร้าวกะทิค่ะ แล้วก็เตรียมไปให้สามีนำนะคะเพิ่นไปทงหน้าค่ะอุ้ย มาแล้วบ่มาพอดีเลยเท้าๆมากินน้ำมะพร้าวน้ำข่อย มามามานั่งข้างกันนี่นั่งลงนั่งลง โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิดเลยกินก้อนเท้าเอ้าน้องเตรียมไปให้นี่ ดูได้หลายดูได้หลายเออดูเข้าไปเท้า บ้าถ่วงกินเบิดแล้วนะเท้าเด้อโอ้ เบิดอีหลีค่ะเมื่อยหลายโอ้ เมื่อยแห้ง หายใจได้ก็ได้เท้า โอ้ย จนไอ จนสมัยแล้วค่ะพี่น้อง เป็นยังไงเราความรู้สึก
อิ่ม
เยี่ยม นี่กินนี่ต่อเลยเขาว่ามันเป็นยาดีเด้กินแล้วจะสิแข็งแรงนะเอ้ากินเท่ากิน เอ้าเปิดได้บ่เนาะบานนี้พี่น้องเปล่ากะทิโอ้ พี่น้องอันนี้แห้งกะทิแน่นๆเลยนะคะ โอ้ อ้าวเท่ากินกิน รู้สึกยังไงเท้า เป็นยังไงในระบบระบบเทน้องกินมึง เป็นยังไงอ่ะ รู้สึกยังไงบ้างช่างไงวะ มือแรกนี่ละ ได้เรื่องแท้ เอ้าแซ่บบานนี่เอ้า เน้นเน้นเน้น เป็นไงเท้า เอ้า
นอนตัวกินอิ่มแล้ว
เอ้า นอนไม่ได้เลยกินน้ำมะพร้าวไม่ต้องคุยกัน อ้าวกินแล้วนอนเฉย ไม่ให้กินหยังในบ่เท้าบ่จังไหนในบ่ เรียบร้อยค่ะกินน้ำมะพร้าวเบิดหน่วยหนึ่ง อิ่มแล้วต่อด้วยมะพร้าวกะทิ แล้วเลยบานนี้พี่น้อง ถ้าสั่งน้ายิ้มขอตัวไป กินน้ำมะพร้าวให้เบิดเลยนะคะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบอกตอนต่อไปค่ะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย